สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็อย่างที่บอกไปใน EP ที่ผ่านมาก็คือว่า เดี๋ยวเราจะมาชำกันต่อในส่วนของไม่ใช่ชำสิเนาะพูดผิดอะเราจะมาปลูกกันต่อในส่วนของ Syngonium นะครับ เงินไหลมาด่างขาวนี่เพื่อนๆเป็นไงครับ ยังจำกันได้ไหม ต้นนี้เราพาไปตัดยอดกันเลยใช่ไหมครับ ตัดในส่วนของที่มันเลยจากหลักที่เราทำมาเนาะก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนแนะนำเรื่องของหลักนะครับ มาก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักที่ทำจากผ้าใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหลักที่ทำจากตะแกรงแล้วก็เอา peat moss นะครับใส่ลงไปในตะแกรงเป็นหลักให้เขาเกาะขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะเดี๋ยวถ้า Miss M มีเวลาแล้วก็มี เขาเรียกวัสดุภัณฑ์ที่จะทำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันตามคำแนะนำของพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูว่าสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆแนะนำกันมาเนี่ยมีประสิทธิผลมากน้อยขนาดไหน แต่เชื่อได้เลยว่ามันต้องมีประสิทธิผลที่ดีกว่าที่เป็นใยมะพร้าวนะครับสำเร็จรูปที่ Mister M ใช้มาเป็นหลักนะครับ ในการที่จะเอามาให้กับ Syngonium ในการเลื้อยหรือไม้เลื้อยต่างๆ ให้เลื้อยขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นั่นก็คือเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยนะครับมีอายุหลังจากที่เราแยกหรือเราตัดออกมาในวิธีการนี่ครับชำน้ำแบบนี้นะครับ ด้วยอายุแค่สัปดาห์กว่าๆเองเพื่อนๆนะครับ สัปดาห์กว่าๆเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นและเห็นได้ชัดเจนนะครับ มาดูต้นนี้กันเลยเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆดูครับ นี่เห็นไหม รากเขานะครับ จากสีน้ำตาลกลายเป็นรากขาวแล้วนะครับ เป็นรากขาวแล้วแสดงว่าเป็นรากเพื่อที่จะพร้อมหาอาหารได้ละ และที่สำคัญคือใบนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้เห็นไหมครับ วันนั้นเขายังแบบเป็นใบอ่อนใบห่ออยู่เลยแต่ตอนนี้คือใบเขาแบบ ขึ้นมาขยายแก่เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นใบที่ไม่มีความเสียหาย และส่วนการชำแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหม เนี่ยนี่เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ขึ้นหลอดมาแล้วเห็นไหม แค่ชำน้ำปกติเองก็ขึ้นหลอดเลยนะแสดงว่าวิธีการชำน้ำก็ไม่มีปัญหา เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการชำน้ำของเราชำแบบไหน นะครับ เหมือนที่แม่ค้าย้ำว่า Mister M ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆนะชำน้ำชำแบบไหนนะครับ เราชำน้ำชำแค่2สัปดาห์เห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่ถึง2สัปดาห์เลยนะ สัปดาห์แรกนะครับ เราเปลี่ยนน้ำทุกวันถูกต้องไหมเพื่อนๆเนี่ย นะครับ เราเปลี่ยนน้ำทุกวันเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นเราก็รินน้ำนี้ออกไป แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป นะครับทำแบบนี้1สัปดาห์ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เข้าสัปดาห์ที่2นะครับ เราก็ดูว่าถ้าน้ำมีความขุ่นความเหม็นเราก็เปลี่ยน ถ้าน้ำไม่มีความขุ่นไม่มีความเหม็นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ปล่อยไปยาวๆได้เลย เพราะว่าถ้าน้ำที่ขุ่นที่เหม็นแสดงว่ามันมีแบคทีเรียทำงานอยู่มีเชื้อโรคทำงานอยู่ทำให้ต้นไม้ของเราอาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีทำให้น้ำใสมาก เพื่อนๆดูสิ เนี่ย นะน้ำใสมากๆนะครับ ไม่มีผลต่อต้นไม้ของเราเลยและที่สำคัญเห็นไหมครับ Mister M ไม่ได้แต้มปูนแดงเนาะ จำกันได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่แต้มปูนแดง เพราะว่าตัวของ ไม้ที่เราตัดตรงนี้นะครับ มันมีท่อน้ำเลี้ยงเห็นไหมครับ มันมีท่อน้ำเลี้ยงที่จะดูดน้ำดูดสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงใบทำให้ใบสดชื่นสวยงามแบบนี้ตลอดเวลา แล้วที่สำคัญเราตัดและแช่น้ำเราไม่ได้อบด้วยนะ เพื่อนๆลองดูสิ เอาต้นนี้เลยก็ได้เนี่ยนี่เห็นไหม เห็นยอดที่กำลังขึ้นมาไหมครับ นี่เห็นยอดที่กำลังขึ้นมาไหม เนี่ยครับ ยอดไม่ช้ำนะครับ ไม่เน่าแล้วก็ที่สำคัญคือยอดเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้ด้วยนะครับอ่ะเรามาลงมือในการปลูกกันเลยนะครับ วันนี้วัสดุปลูกของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมาดูซิว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับสำหรับวัสดุปลูกของเรานะครับ เปลี่ยนแปลงแค่จุดจุดเดียวเองนะครับ วัสดุหลักของเรายังคงเช่นเคยครับ นั่นก็คือกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ ล้างสารแทนดินออกให้เรียบร้อย และที่สำคัญก็คือยังคงมีเพอร์ไลท์ในการที่จะให้ตัวของสารอาหารหรือตัวของจุลินทรีย์เข้าไปอยู่เข้าไปอาศัยอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยมีความโปร่งโล่งนะครับ แล้วเราทำการแตกต่างอีกเรื่องนึงนั่นก็คือตรงนี้นี่ก็คือดินปลูกในอุดมคติของ Mister M นะครับที่ใช้ปลูกอะโลคาเซียโคโลคาเซียนะครับ ก็เอามาเป็นดินในการส่วนผสมหลักนะครับ ช่วยทำให้มีสารอาหารในเรื่องของวัสดุปลูกพวกที่เป็นไม้เลื้อยนะครับ โดยที่เราไม่ใช้ อะไรนะ มูลไส้เดือน เราตัดมูลไส้เดือนออกไป เราใช้ดินปลูกแทนนะครับ ส่วนผสมนะครับนั่นก็คือ กาบมะพร้าวสับนะครับ2ส่วนนะเพอร์ไลท์1ส่วน ดินปลูก1ส่วน ฉะนั้นแล้วเราเน้นที่กาบมะพร้าวสับจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เทรวมลงไปแบบนี้ ส่วนดินปลูกของเราเห็นไหมมันมีทั้งหินภูเขาไฟ มันมีทั้ง ขุยมะพร้าว มีทั้งเพอร์ไลท์มีดิน มีปุ๋ยนะครับ รวมอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นดินปลูกที่มีคุณภาพมาก แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เพิ่มลงไปอีกนะครับ คุณ และที่สำคัญก็คือเราจะขาดไปไม่ได้ในเรื่องของสารอาหารหลักของเรานะครับ คือปุ๋ยนานั่นคือออสโมโคสนะครับ ใส่ลงไปอีกประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะใส่ได้เลย แล้วก็ กลบนะครับ หรือคนให้เข้ากันนะ ผสมคนให้เข้ากัน แบบนี้แหละ นะครับ ก็จะมีฝุ่นหน่อยๆนะนะครับ ฝุ่นหน่อยๆ ที่จริงอันตรายมากนะ แต่Mister Mลืมบอกตรงๆว่าลืมนะ แต่เพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืมหน้ากากด้วยนะครับ เวลาเรา ผสมดินโดยเฉพาะที่มีส่วนผสมของ หินนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เป็นหินนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่โฟมนะครับ ไม่ใช่โฟมเพราะหลายๆคนถามว่า เม็ดขาวๆนั่นเป็นโฟมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เม็ดขาวๆนี่ก็คือ หินเพอร์ไลท์ที่ผ่านการเผาด้วยอุณหภูมิความร้อน 1,800 ถึง 2,500 องศา แล้วก็แตกตัวออกมาเป็นป๊อปคอร์น <laughs> นะครับ แต่งตัวออกมาเป็นป๊อปคอร์นแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์ต่อการปลูกต้นไม้นะครับ ถือว่าเป็นวัสดุปลูกที่ค่อนข้างจะนิยมมากๆนะครับเราผสมดินกันเสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ แตกต่างไหมเพื่อนๆเห็นไหม เพราะเราใช้ตัวดินปลูกของเราในเป็นการส่วนผสมใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ที่เราปลูกอีพีก้างปลาด่าใช่ไหมครับ เราใช้ มูลไส้เดือน ดินยังไม่ดำขนาดนี้นะเพื่อนๆดินยังไม่ดำขนาดนี้ แต่ตอนนี้เราใช้ดินปลูกในอุดมคติของเราเนี่ยใส่ลงไปดินปลูกหรือวัสดุปลูกของเราก็จะออกสีดำหน่อยๆนะแต่ถ้าเวลารดน้ำไปเรื่อยๆ มันก็จะเหลือแต่ เพอร์ไลท์แล้วก็เหลือแต่กากมะพร้าวสับนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็อาจจะไหลจะละลายลงไปบ้างนะเรามาปลูกกันเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้กระถางเล็กๆนะครับ กระถางประมาณ5 นิ้วนะครับ5 นิ้วใส่ลงไปก็ใส่ดินปลูกลงไปแบบนี้นะครับ ครึ่งนึงนะครับ ตามสูตรเลยใส่ครึ่งนึงไว้ก่อน เพราะว่าอะไรเวลาเราเติมน้ำที่เราจะแช่นะครับ เพื่อลองน้ำเนี่ยแค่1 ส่วนของ 3 ส่วนในกระถางเท่านั้น แต่เราเติมดินปลูกลงไปครึ่งนึงแบบนี้ ฉะนั้นแล้วตัวของรากตัวของอะไรโคนหรือตาหน่อเขาเนี่ยจะไม่จมลงอยู่ในน้ำใช่ไหมครับ ก็จะลอยอยู่เขาก็จะดูดสารอาหารขึ้นมาได้ แบบนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกนิดนึงนี่นะฮะเพอร์ไลท์เอ้ยไม่ใช่เพอร์ไลท์สิโอ้ยวันนี้พูดผิดผิดผิดถูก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 อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นออสโมโคสนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เลือกต้นไม้สวยๆของเรา1ต้น โอ้โห เป็นไงสวยไหมครับ นะ วันนี้เรามีความสุขกับการปลูกต้นไม้แม้ว่าราคามันจะไม่ได้ไม่โดนละ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับ โอ้โห ใบนี้เข้าล่าง2แล้วนะ หูแยกๆแบบนี้เข้าล่าง2แล้ว เดี๋ยวล่าง3ก็แบบฉีกแบบชัดเจนเลยล่าง4ก็จะมีหูตรงนี้อีก2หูเป็น5ใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
จริงๆนี่ได้สองต้นก็ได้นะเนี่ย
ที่จริงแยกได้2ต้นเลยเนาะนะครับแต่ว่า
อืม
เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะเราตั้งแม่เนาะแม่ค้าเนาะเพราะว่าเราจะขยายจำนวนทำจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ ใส่ดินปลูกของเราลงไปนะครับแบบนี้ นะหรือถ้าใครแบบเป็นต้นที่แบบสวยงามแบบนี้เลยแบบเนี้ยนะจะทำแบบใส่หลักเลยเงี้ยก็ได้นะครับเพื่อนๆเนาะก็ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เขาก็จะสามารถที่จะเกาะหลักได้เลยนะครับแต่ Mister M จะใส่แบบนี้แหละเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะรอรากเขาอีกหน่อยนึงนะถ้ารอรากเขาปุ๊บทะลุออกใต้กระถางเนี่ย Mister M ก็จะเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่หลักนะครับ หลักก็ให้ต้นไหลขาวของเราเนี่ยเกาะขึ้นไปแล้วก็ยาวขึ้นไปเหมือนต้นแม่เขาแบบนี้นี่เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ครับ นี่คือสูตรดินปลูกของเราและวิธีการปลูกนะครับก่อนที่เราจะปลูกอย่างนี้เห็นไหม Mister M ก็แนะนำไปตั้งแต่แรกตั้งแต่เราตัดแล้วเนาะคือตัดเสร็จเรียบร้อยเราชำน้ำใช่ไหมครับได้ประมาณสัก2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์แต่ต้นนี้มันยังไม่ถึงเลยนะครับยังไม่ถึงเลยแต่เพราะว่ารากเขาเดินดีมากเราก็เลยจับมาปลูกทำคอนเทนต์กันแบบนี้นะครับเอาละครับใครชอบ EP นี้วิธีการแบบนี้นะครับใครมีไหลขาวอยู่ Mister M เชื่อว่าพี่ๆหลายคนมีต้นแม่ไหลขาวอยู่แล้วแต่ไม่รู้หรือไม่อยากจะตัดหรือ ไม่รู้จะตัดไปทำไมเพราะมันขายได้บ้างไม่ขายได้บ้างแต่เราทำจำนวนไปเรื่อยๆในอนาคตมันอาจจะฟุกก็ได้นะครับมีคนกลับมาเล่นแล้วก็คนที่เล่นแบบฉาบฉวยนะต้นไม้เขาตายไปอะไรเงี้ยนะเขาอาจก็จะมาซื้อของเราแบบนี้เราเลี้ยงสวยๆเลี้ยงงามๆนะครับให้ด่างดีด่างสวยนะครับลักษณะใบที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดเนี่ยเราก็จะสามารถขายต้นไม้ของเราได้ดีมากๆนะครับเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการผสมดินปลูกยังไม่พอนะครับมาดูความเจริญพันธุ์นะครับความเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการของไหลขาวในการชำแบบน้ำเป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็มาปลูกเป็นแบบนี้เกิดความสวยงามแบบนี้แล้วทำให้จำนวนของไม้ของเราเพิ่มขึ้นนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใน EP ต่อไปครับEP ต่อไปเราจะแยกบอลกระดาษจำได้ไหมครับครั้งนั้นเราแยกบอลกระดาษไปแล้ว1รอบ ตอนนี้เราชำไปแล้วอีก1เดือนเง่าเดิม เขางอกมาอีกแล้วเพื่อนๆแล้วก็งอกแบบด่างคุณภาพเดี๋ยวเราไปปลูกหรือเราไปแยกนะครับเง่าเดิมของบอลกระดาษเมื่อ1เดือนที่ผ่านมานะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ